สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นตอนเช้าของวันศุกร์นะคะ เย้ วันนี้เด็กๆเราจะไปไหนกันเอ่ย
ไป ไป ช่วยจับจ้า
ไปหาปู่กับย่า บาบาอันเน่กับเดเด
จะไปสิบพลาด
อืม วันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์ ปู่กับย่านะคะ เอ่อพอดีว่าเป็นวันปิดภาคเรียน ของเด็กๆนะคะ ปิดสองอาทิตย์แล้วก็ ผ่านผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้วจะอาทิตย์หนึ่ง เราก็เลยตัดสินใจไปกันตอนนี้นะคะ นี่พาเด็กๆไปดูหิมะด้วย พาแม่ พาแม่ไปดูหิมะนะคะ <laughs> ใช่ไหมลูก หนูกินอะไรคะ
พาไปจูบเมียมะเอาเล่นเล่นเนี่ยมะ
หนูก็ยังไออยู่เลยนะคะ
แม่นุเรา
<laughs> ตั้งแต่ตั้งแต่ปีใหม่ละ
แม่นุเราเล่นมะ
ไอกัน ไอไอเป็นเป็นหายหายนะคะ อากาศมันหนาว อากาศเปลี่ยนเยอะเลย มาดูกันค่ะว่า บรรยากาศข้างทางจะเป็นยังไงนะคะ ปกติตอนช่วงเนี้ยบนหิมะ บนภูเขาหิมะจะตกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เราจะได้เล่นหิมะกันไหมวันนี้ แต่แม่ว่าน่าจะให้น้องยืนถ่ายรูปแป๊บหนึ่งแล้วขึ้นมารถ แม่ก็คงจะอยู่ถ่ายหิมะสักแป๊บหนึ่งนะคะ เด็กๆ
ถ้าไม่บอกน้องล่ะ ไม่บอกน้องล่ะ
<coughs> น้องไหน น้องยัสมินกับน้องซามิน เราก็ จอดซื้อ อะโวคาโดนะคะ ที่เมืองเราอะโวคาโดจะเยอะกว่าที่นู่น เราก็เลยช่วงนี้ราคาอะโวคาโดกำลังดีนะคะ
จ้า
บาบาไปซื้ออะโวคาโดอยู่ ว่าจะออกกันสักแปดโมงนะคะ ตอนนี้ประมาณเก้าโมงสิบนาทีแล้ว เมื่อกี้มองดูเก้าโมงเก้านาที
จ้าจ้า
เวลาออกเลิกที่ดีนะคะ <laughs> จ๋า
ไม่โดนหรอกไม่โดน
อะไรนะคะ
ไม่โดนหรอกไม่โดน
ฮะ
ไม่โดน
กระตู
ไม่โดน
ค่ะ โอ้ยน้องไอสงสารน้องมากเลย ญาติเป็นไรลูก
เด้อ
เลอ หรือทักรักเธอนะคะ เนื่องจากว่าเราจะเดินทางไปเมืองที่มีหิมะนะคะ เราก็เลยได้บอกให้คุณสามีไปเปลี่ยนยางรถให้เหมาะกับสภาพ เอ่อเมืองหิมะนะคะ ซึ่งเมื่อวานคุณสามีก็ไปเปลี่ยนยางมาแล้วนะคะ แต่ว่านางลืม นางลืมโซ่ที่คล้อง ล้อรถอะค่ะ ตามในรูปที่วงกลมไว้เลยค่ะ เรากะว่าจะเตรียมไว้นะคะ เพื่อ เผื่อมีอะไรฉุกเฉินนะคะ แต่เจ้าของร้านนะคะบอกว่า ไม่เป็นไร ล้อรถที่ฉันเปลี่ยนให้เธอโอเคมากๆแล้ว ไม่ต้องซื้อไป แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเจอด่านตรวจ ถ้าเขาจะจับเธอให้เขาโทรมาหาฉัน นี่แน่ ใหญ่ไปอีก
นี่นะคะ เรากำลังมุ่งหน้าไป หิมะ ใช่ไหมพ่อ Are we going to that one, that mountain? That that snow mountain.
We go this way. Oh, that one so high.
Are we going there?
We go this way.
ขับมาได้สักพักนะคะ ก็ถึงเวลากินของบาบาค่ะ นางจะชื่นชอบอาหารที่แม่ทำมากเลยนะคะ ทุกการเดินทางแม่ต้องได้เตรียมให้ค่ะ เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าหิมะบนภูเขาตอนนี้จะเยอะหรือเปล่านะคะ เพราะว่า หิมะเพิ่งตกนะคะ อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็มารอลุ้นมารอลุ้นกันค่ะ
ตอนนี้หิมะตกนะคะ เราลงมาจากเขาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันก็ตกไม่เยอะหรอก ข้างใน ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ลบหนึ่งองศานะคะ หิมะก็ปล่อยๆ ตรงพื้นก็จะมีนิดนึง สีขาวๆนิดนึง แต่ยังไม่เยอะมาก ถ้าจะเยอะช่วงก็จะมีช่วง กุมภามีนาอะไรอย่างเงี้ย เราเคยมาครั้งหนึ่งช่วงเดือน เมษา เรามากับเด็กๆนะคะตอนนั้น ตอนที่น้อง That time we came April with baby.
March.
หรอ อ๋อ เรามาช่วง เออ ใช่ใช่ใช่ เรามาช่วง มีนา เพราะว่าเรากลับไทยไปช่วงเมษา ไปสงกรานต์ตอนนั้นอะ เออ เรามาช่วงมีนาเราก็คิดว่า เออ ไม่มีหิมะไง พอ ไปถึงบนเขา สามีก็ไม่ได้บอก คุณสามีไม่ก็ไม่ได้บอกนะคะว่า จะมีหิมะอีแม่ก็ตกใจมากเลย เด็กๆก็ยังเล็กๆ แปดเดือนได้มั้ง เจ็ดแปดเดือน เพราะว่าเรากลับไทยตอนเด็กๆแปดเดือนนะคะ โอ้สวยมากเลยเดี๋ยวนี่เป็นไงคะ ฟ้าก็จะครึ้มๆเหมือนฝนตก สวยมากดูดิ โอ้ they're so beautiful.
Snowy.
Yeah.
แม่
จ๋า
จะจับ
เรามาช่วงที่หิมะตกไม่เยอะนะคะฮะ
บาบาแม่อยู่ตรงไหน
Gidiyoruz işte bu.
จะจับบาบาแม่อยู่ตรงไหน
อยู่บ้านค่ะ เดเด้กับบาบาอันนี่อยู่บ้าน นี่นะคะ
เฮ้ย
หิมะหิมะ มันตกแล้วก็ ละลายไปเลยอ่ะ มันยังตกไม่เยอะมาก เลยไม่เห็น
แม่อะไรอะไรเลย
เราคงได้กลับไปเล่นหิมะที่อรัญญานะคะ มานี่เราก็แค่ได้เห็นตอนที่มันตก ปล่อยๆที่ที่เราแวะ เอ้ยหนาว หนาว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  ตรงนั้นก็จะเป็น ปั๊มน้ำมัน
Çok sevdim baba.
นี่อาหาร
Yok abi kötü.
นี่นะคะเป็นหมอมัมของเรา นี่จ้าจิ๊ก สลัด
Çıkarmıyor.
เรามาจ่ายอาหารนะคะ มีน้องนกด้วย
กุ๊ก
กุ๊ก <laughs> พยายามจะสื่อสาร
ไม่ออกมาได้หรอ
ฮะ
จะไม่ออก
ก็อยู่ข้างในไงลูก
แม่เนี่ยโอ้นี่ให้
ร้านอาหาร ฮะ จ๋า ไปลูกไป ถึงปั๊มน้ำมันที่มีร้านอาหารนะคะ เราก็แวะทานอาหารกัน วิวข้างนอกก็จะเป็น เขียวๆหิมะตกนิดนึงนะคะ
Jasmin, oturur musun? Yer misin?
กับพี่เรา ข้าวมันตุรกี อันนี้จาจึก ยื่นทะเลาะกับสามีตั้งนาน
เอามาได้
บอกว่าจาจึกจาจึกคุณสาก็เอาของหวานไหม กินลูกกิน โอ้ย ข้าวมันกับอาหารตุรกี อารมณ์แบบว่า ข้าวแกง ขอชิมหน่อย อืม อันนี้รสชาติใช้ได้ กูดผู้ชม นี่ค่ะ อืม นี่เค็มมาก ตัดเลี่ยนด้วยตัดติดนะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ อืม
Ama şu işte.
ตัดเลี่ยนด้วยความที่แม่ คิดว่า เอาจาจิกที่เป็นโยเกิร์ตนะคะมากินเพราะว่าจะตัดเลี่ยนนะคะ แต่ที่ไหนได้พอกินเสร็จค่ะง่วงมากค่ะง่วงตลอดทางเลย คุณสามีก็พูดอยู่ว่าฉันไม่กินนะฉันเดี๋ยวฉันจะง่วง คือง่วงแบบง่วงมากๆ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 เลยค่ะ
Bundan yiyecek misin?
อยากกินอีกลูก
Hı? Sevdin mi bunu?
อาลี อาลีบาบานึงจิกจิกจ้า
Ben Ali Baba mıyım? Yemek mi?
กิน
Hani?
กินอยู่
Tamam.
อยากกินเยอะมันเค็ม เอาเนี่ย
Ne? Yok ya.
กินอีกคำ
ขอพูด
ข้าวไม่กินกินแต่ขนม เอาเอาเอาออกทำไม กิน
ให้ขอพูดข้างในเลย
อ่ะ กินสิลูก มีความรู้สึกผิดในการกิน
ที่แม่ต้องดุพี่น้องยัสมินก็เพราะว่าน้องยัสมินน่ะชอบกินแต่ของหวานนะคะ น้องยัสมินไม่ค่อยชอบทานข้าวเลย แล้วพอไปเที่ยวไหนอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้น้องกินเยอะเกินไป เวลาที่เห็นของหวานน้องจะแบบวิ่งใส่กินหมดทุกอย่างค่ะ แต่ว่าอาหารนี่คือต้องบังคับกันเลยทีเดียว ส่วนแซมินนะคะ เขาจะชอบกินข้าว กินผักกินอะไรอย่างเงี้ย ขนมจะมีน้อยมากที่เขาจะชอบนะคะ จุดแวะพักตรงนี้ก็จะมีทั้งร้านอาหารของฝากแล้วก็ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำจะอยู่ในฝั่งตรงขายของเนี่ยค่ะ
มาแล้วนะคะหนาวเลย หนาวไหมลูก หนาวหนาวหนาวหิมะก็หยุดตกแล้วอ่ะ เมื่อกี้มีอยู่นิดนึง เมื่อกี้ตกปล่อยๆ นี่นะคะร้านที่แวะเราแวะ